ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะมาพูดถึงการกลับมาครั้งใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งที่แฟนๆ รอคอยนั่นคือ Mitsubishi Mighty Max 2WD ปี 2026 รถกระบะรุ่นนี้มีข่าวลือว่าจะเป็นการเปิดตัวรถกระบะขนาดเล็กของ Mitsubishi ที่ผสานเทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะที่ทนทานและราคาที่เข้าถึงได้ชื่อ Mighty Max ถือเป็นตำนานจากยุค 80 และ 90 และในที่สุด Mitsubishi ก็อาจพร้อมนำมันกลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดและวิศวกรรมขั้นสูง แม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการในทุกตลาด แต่มีคำใบ้และรายงานที่น่าเชื่อถือบ่งชี้ว่า Mitsubishi กำลังเตรียมนำชื่อ Mighty Max กลับมาอีกครั้งในปี 2026 ซึ่งอาจอิงกับแพลตฟอร์มไททันใหม่ที่ได้รับความสนใจทั่วโลก ตามแผนงานระดับโลกของ Mitsubishi หรือที่รู้จักกันในชื่อ Momentum 2030 บริษัทจะเปิดตัวหรือปรับโฉมรถอย่างน้อยหนึ่งคันทุกปีจนถึงสิ้นทศวรรษนี้ ซึ่งหมายถึงเทคโนโลยีใหม่ตัวเลือกระบบไฟฟ้าและรุ่นรถที่สามารถรองรับการขับขี่แบบออฟโรดได้มากขึ้น Mighty Max อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกเพิ่มเติมเหล่านั้น รถกระบะที่ใช้งานได้จริงมีประสิทธิภาพและราคาไม่แพงสำหรับลูกค้าที่ต้องการสมรรถนะที่ทนทาน โดยไม่ต้องคำนึงถึงขนาดที่ใหญ่โตหรือราคาที่สูงของรถกระบะขนาดใหญ่ Mighty Max 2WD ปี 2026 น่าจะอยู่ในกลุ่มรถกระบะขนาดกระทัดรัดและขนาดกลาง นำเสนอความเรียบง่ายทนทานและน่าเชื่อถือเช่นเดียวกับรุ่นดั้งเดิมที่ทำให้ได้รับความนิยมเมื่อหลายสิบปีก่อน ในด้านการออกแบบ Mighty Max 2WD ใหม่นี้คาดว่าจะได้รับอิทธิพลอย่างมากจาก Mitsubishi Triton หรือที่รู้จักกันในชื่อ L200 ในตลาดโลกซึ่งหมายถึงกระจังหน้าที่ทรงพลัง ไฟเลดที่โดดเด่นเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวและรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและมั่นใจ คาดว่าจะยังคงระบบขับเคลื่อน 2 ล้อแบบคลาสสิกสำหรับลูกค้าที่ต้องการการใช้งานในเมืองและการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น ในขณะที่ยังคงความแข็งแกร่งเพียงพอสำหรับการขับขี่แบบออฟโรดเบาๆภายใน Mitsubishi น่าจะนำเสนอห้องโดยสารที่ประณีตและเน้นเทคโนโลยีมากขึ้น ด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และความสะดวกสบายในการนั่งที่เพิ่มขึ้น หาก Mighty Max ทำตามเทรนด์ล่าสุดของบริษัทเราอาจได้เห็นเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบชาร์จพร้อมระบบไฮบริดอ่อน คล้ายกับที่ใช้ใน Outlander ปี 2026 ระบบนี้ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น ในขณะที่ยังคงรักษาแรงบิดที่มั่นคงสำหรับการบรรทุกและลากจูง Mitsubishi ให้ความสำคัญกับความทนทาน ความน่าเชื่อถือและการใช้งานในชีวิตประจำวันทำให้รุ่น 2WD เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กผู้ประกอบการและผู้ใช้ไลฟ์สไตล์ที่ไม่ต้องการระบบ 4WD แต่ต้องการรถกระบะที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ การปรับปรุงลายผลิตภัณฑ์ของ Mitsubishi ในปี 2026 ยังแสดงให้เห็นถึงทิศทางที่ชัดเจนไปสู่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับจุดบอดและระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน เทคโนโลยีเหล่านี้อาจถูกนำมาใช้ใน Mighty Max ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของ Mitsubishi ในการปรับปรุงรถยนต์ให้ทันสมัย โดยไม่สูญเสียความเรียบง่ายที่ดุดันที่แฟนๆ ชื่นชอบคาดว่าจะมีตัวเลือกสีภายนอกล้ออลลอยดีไซน์ทันสมัยและแพ็กเกจ